สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมแบบบ้านของลูกค้าค่ะ โดยลูกค้านะคะชอบสไตล์มินิมอลค่ะ สถาปนิกนะคะก็เลยออกแบบมาเพื่อให้ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้านะคะ ลูกค้านะคะ ยังไม่มีครอบครัวนะคะ เป็นสาวโสด มีเพียงสัตว์เลี้ยง1ตัวเท่านั้นนะคะ บ้านหลังนี้นะคะจึงมีฟังก์ชัน 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขกค่ะ ซึ่งลูกค้าบอกว่าประทับใจนะคะ ชอบมากๆเลยทั้งโทนสีในการออกแบบนะคะ แล้วก็การตกแต่งนะคะ ทุกๆอย่างคือลงตัวมากๆเลยค่ะ ใครนะคะที่อยากมีบ้านหลังแรกแต่ว่างบประมาณมีจำกัดนะคะ ก็แนะนำแบบบ้านหลังนี้เลยนะคะ ตอบโจทย์โดนใจแน่นอนค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่มีงบประมาณจำกัดค่ะ ใช้งบประมาณในการก่อสร้างเพียงล้านต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดแบบบ้านสวยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ